สวัสดีครับ อยู่ผม UNKNOWN PARTY วันนี้ เราจะมารีวิวน้อง เอลิน่านะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
I am unknown ปาร์ตี้ที่นี่พร้อมสร้างความสนุกทุกวันทุกคืนไม่มีหยุดไม่ว่าเกมของเล่นรีวิวมากมายอยากสนุกก็เข้ามาเลยจะไปทุกยุคให้ร้องอุปตาไม่ให้ยัน Yeah yeah สร้างคอนเทนต์แต่กดถ่ายสตอรี่กันใส่หากระทิงโพดกันรัวรัวเสียงหัวเอาว่ากลบทุกปัญหาปลดล็อกใจเหมือนทนด่านทั่วชั่วแค่สมัยทั่วบทสายยกแก้วมานั่งล้อมวงฉันเลยกันน้ำมันแล้วใครมาคนเดียวก็ได้เพื่อนกลับบ้านเพราะวันนี้สดังเกินจอมือถือรับไว้ไหม
นี่ครับผม น้องเอลิน่า เป็นแบบนี้ดูตาโคตรสวย เป็นในชุดบันนี่นะ เป็นซีรีส์ Guardian นี่ แบบนี้ BUNNY RAPID Action Squad นะครับผม Guardian Erena จากค่ายซูชิง นี่ข้างหลังเป็น art กล่องเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับผม
A few moments later.
แกะออกมาแล้วในกล่องก็จะมีตามที่เห็นเลยครับผมมีคู่มือมาด้วยนี่ คู่คู่มือดูฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งนี้ อ๋อมันมีภาษาญี่ปุ่นกับ ภาษาอะไรภาษาจีนเหรอ เป็นการประกอบง่ายๆนะ เพราะว่า นี่ครับผม มันต้องมาประกอบเอง ชิ้นส่วนอาวุธ เดี๋ยวแกะชิ้นส่วนให้ดู ตอนแรกนึกว่าเขาจะตัดมาให้ไม่ตัด กลายมาเป็นว่าต้องมานั่ง ตัดชิ้นส่วนเองอีกทำไมเขาไม่ตัดมาให้ก็ไม่รู้นะที่จริง ควรที่จะตัดมาให้ นี่ แต่อาวุธเขาลงสีมาให้เรียบร้อยด้วยนะ มีทั้งขวาน ทั้งมีด อันนี้เป็นมือจับมี magazine ด้วยนะเนี่ย magazine มีซองใส่ magazine ลงสีมาให้ทุกชิ้นนะ แต่พอเขาไม่ตัดไม่ไม่ตัดมาให้อ่ะเวลาเราตัดปุ๊บบางชิ้นอย่างเงี้ยหน้าเกรดมันน่าจะเป็นสีดำพอตัดแล้วมันน่าจะเป็นสีดำเสียดายที่มันติดแค่ตรงนี้จริงๆน่าจะตัดอีกนิดเดียวอ่ะแค่เนี้ยมันไม่ตัดมาให้กูไม่เข้าใจจริงๆ โล่โล่สวยนี่มีเคลือบเงามาด้วย ด้านหลังเป็นแบบนี้แต่โล่เขาทำสวยมีอะคริลิกเหมือนของจริงเลยนะโล่กันกระสุน ส่วนตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ กลมๆจบที่ part อาวุธเรามาดูที่ตัว part หลักครับผม มีการ์ดมาให้ ตัวนี้เพิ่งออกใครที่ pre ไว้น่าจะได้กันหมดแล้วแหละ ใครที่ยังไม่ pre ลองหาซื้อได้ตัวนี้ไม่แพงนะพันต้นๆใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมเป็นการ์ดพลาสติกแข็งๆเลยนะการ์ดสวยดี ตรงนี้เป็นฐานเก็บอะไหล่ได้แน่นอน ใช่ไหมนี่ โอ้โหมีอะไรมั่งวะเนี่ย ทำไมมี tag ด้วย dog tag ป้าย dog tag ที่แบบเป็นวงลีลีอ่ะวงลีแล้วก็แบบเหมือนทหารอ่ะมีป้ายอันนี้มาให้ด้วยนะ เจ๋งว่ะ อันนี้มีพวกก้านแล้วก็มีพวกอะไร อะไรแบบพวกข้อจอยข้อมือที่มันหักง่ายเขาก็ให้มานะ มันไม่เป็นลิ้นชักเป็นแบบฝาประกบอย่างนี้เฉยๆด้านบนเป็นหุงแบบพับ นี่ ตรงนี้เป็นซองใส่ปืนใส่อาวุธเป็นซองที่คาดเอวต่างๆตรงนี้ เหมือนปลอกแขนปลอกไหล่ปะ แล้วก็มีหน้านี่หน้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า มันเงามาสะท้อน มองไม่ค่อยชัดนี่ โอเค นี่หน้าก็จะมีแบบนี้ ฝืบสามแบบมือมีมาให้สิบคู่รวมที่ตัวเป็นสิบสอง ของเขาให้เยอะมาอยู่นะ สังเกตว่าพวกตัวที่มัน detail ไม่เยอะเขาจะให้มือมาเยอะ เรามาดูที่ตัวกันบ้างอือหือ ตัวน้องนั้น โอ้โห detail สวยลงสีมาสวยเลยมีปัดเงามาให้เรียบร้อย ตรงนี้เป็นเงาเงาเลยนะ มีรองกัน สีอันนี้มาด้วยสีสีกัน ถ้าสายเก็บก็อย่าเพิ่งไปดึงอันนี้ออกมาเราแกะมาแค่เชยชมแค่นี้พอนะ เพราะว่าดึงออกมาแล้วมันมันใส่ลำบาก มีกั้นผมมานี่ผมเป็นทรงแบบ ผมผมแบบนี้ผมชอบมากเลยมันสวยดีเนี่ยเป็นแบบนี้ ส่วนหน้าตาขยับไม่ได้นะตัวนี้นะ แต่หน้าเขาทำมาดีมากเลย ตรงหน้าอกก็เป็นบลบักแตงโม ข้อต่อสองชั้น โหข้อต่อแข็ง แต่เนี่ยมีปัญหาแล้วตรงข้อต่อเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นรอยเกล็ดหรือว่าเป็นรอยสีนะ สองชั้นขยับได้ประมาณนี้ สุดยัง นี่สุดแล้วได้ประมาณนี้ ขาสองชั้นเหมือนกัน ประมาณนี้ detail ดูตรงสายรัด เห็นไหมพอรัดแล้วเขาทำเหมือนเนื้อรัดด้วยนะหลายๆคนจะชอบนะเวลามีอะไรรัดขาแล้วมันเป็นเนื้อปูดออกมาอย่างเงี้ยมันเซ็กซี่ดี ต่อให้น้องจะใส่ชุดแบบเต็มๆอย่างเงี้ยก็เซ็กซี่มีสองข้างเลยนะ เห็นไหม มี detail ตรงนี้ด้วยนะเป็นตัวล็อกนี่ เป็นตัวล็อกสาย ตัวนี้ยืนยืนไม่ได้แน่นอน ลองก่อน ใส่ส้นสูงอ่ะน่าจะยืนลำบาก ยืนลำบาก พยายามยืนแล้วดูดูจากส้นสูงก็รู้แล้วดู พื้นที่ลงมันต่อให้มันยืนได้แต่มันก็คงไม่มั่นคงอะอะไรไปสะกิดนิดนึงก็น่าจะปิ้วไปแล้ว ตรงนี้ ตรงคอมีตรงนี้ปิดมาให้ซ่อนเขาเรียกว่าเน็กไทเน็กไทน้อยเอาไว้ซ่อนจอย ตรงนี้มันมันแข็งนะไม่นิ่มนะ นี่พอพอปิดแล้วสวยเห็นไหมเราจะไม่เห็นจอยคอ การก้มการเงย ตรงนี้มีมีข้อต่อซ่อนอยู่นะตรงนี้ ก้มได้แค่นี้ แต่เงยได้เยอะอยู่ นี่ประมาณนี้ สีผมสวยนะมีไล่เฉดมาด้วยนะสีเหลืองแล้วออกมาเป็นส้มตรงปลายนะ ตรงนี้เป็นหูฟัง ถ้าไม่ใส่ก็สวยอยู่นะหรือเราจะเอาหูกระต่ายมาเสียบก็ได้นะ แต่ดูจากรูแล้วสุ่มเสี่ยงมากเลยใครเสียบก็ระวังนะเพราะว่าก้านมันเล็กมากเลย ใครชอบแบบตรงแบบอ่อนได้หมดนะแต่ตัวนี้ detail สวย ดูจากตรงเนี้ย ชุดเขาแบบแยกมาให้เรียบร้อยระหว่างอันตรงนี้เขาเป็นเหมือนถุงน่องใช่ไหมเขาจะทำเป็นแบบออกด้านๆมาแล้วมีการลงแบบเหมือน glitter นิดหน่อยให้เหมือน เนื้อถุงน่องจริงๆนะตรงนี้ก็เป็นเหมือนชุดหนังลาเท็กนะ มันก็จะเป็นแบบมันๆหน่อยนะ แต่โอ้โหบลบักแตงโมจริงตัวนี้ดีไซน์สวยบอกเลย นี่ด้านหลังมีหูกระต่าย มีรูเสียบ ไม่ใช่หูกระต่ายดีมีหางกระต่ายแล้วก็มีรูเสียบ ตัวฐานนี่ตรงนี้ ข้อต่อถือว่าโอเค แน่นหนาตาม แบบพื้นฐานจีนเลยนะ ลองดัดให้มันตรงๆก่อน ข้อต่อตรงนี้มันตรงแต่ทำไมตรงนี้มันไม่ตรง งงเลย อ๋อ โอ้โหแม่งแข็งมาก เวลาเล่นก็แอบเสียวๆหน่อย เอาตรงนี้มาปิดร่องนมไว้นี่ ดีไซน์เต็มๆก็จะเป็นแบบนี้ข้างหน้าข้างหลังถือว่าสวยนะดูจากผมและ หลายๆอย่างประกอบกันถือว่าโอเคเลยแล้วหน้าแบบหน้าหน้านี้หน้าฟินมากเลย การเปลี่ยนไม่ยาก ดึงดึงหน้าออกมาเปลี่ยนได้เลย โอ้โหแต่หน้าเดิมที่มันให้มาเหนียวมากเลย คล้ายๆของ Figma เลยสลักมันอะ ตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะ รำคาญไอ้ตรงเน็กไทมันมากเลยหมุนเก่งชิบหาย อ่ะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เนี่ยหน้าเต็มๆก็จะเป็นอย่างนี้ ทำหน้าสวยนะ บวกกับทรงผมกว่าอะไรมันก็โอเคถือว่า perfect รูเหมือนเจาะคว้านไม่ดีด้วยนะเนี่ย ตรงรูไม่รู้ในกล้องมันเห็นไหมนะเหมือนคว้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนมันยังคว้านไม่สุดอ่ะเดี๋ยวต้อง ลองแย่ๆดูก่อนเอาหูมันแย่ถ้าไม่เข้าคนก็มีการคว้านโมนิดหน่อย โอเคครับผม สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ของเพิ่งออกใครอยากได้ก็ลองหาซื้อดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้ราคาไม่แพงครับผมใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับตัวนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ กับน้องบันนี่ที่ไม่ได้ใส่หูเลยตอนนี้บลึมบึมบึม bye bye ไปแล้วค่ะ แถมแถมแถมนี่สังเกตตรงเป้าดีๆเขาทำร่องมาด้วยนะโอ้โหขนาดใส่ชุดยังมีร่อง ของโคตรดี เห็นไหมเห็นไหม